จะได้ไหมลูก
ไหนไหนอันนี้ ให้ช้าง
ไหนแกะยังไงเดี๋ยวป้าดูช่วย
ทูอลิสฟอร์ป๊าป๊ามามา
นี่ตรงนี้สิลูกนี่
อ่ะอลิสแกะ
นี่ฉีกเลย ฉีกเลย ฉีกเลยดูสิอะไรนะ
อลิสจะรู้จักไหมเนี่ย
จะรู้จักไหมนะ
เอ้ยอะไรอ่ะ
โอ้โห
อะไรอ่ะ
โอ้โห โอ้ยดูสิดูสิ
อะไรอ่ะ
แกะด้วย ตรงนี้ถูกแล้วด้านนี้ถูกแล้วค่ะนี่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 เออถูกแล้วโอ้
อลิสเป็นคนชอบแกะ
โห
เลยให้แกะ
โอ้โห อะไรอีกมีอะไรอีกโอ้ยคืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะลูก คืออะไรอ่ะเอามาดู
อะไรอ่ะ
ลูกเดี๋ยว
ไม่ใช่ของเล่น
ไม่ใช่ของเล่นนะเดี๋ยววันเสาร์ค่อยเอาของเล่น
เสาร์หรืออาทิตย์นะ
วันเสาร์ อันนี้เป็นทองลูกให้ลูกเก็บไว้ ให้แม่เก็บไว้ไป ให้แม่เปิดให้แม่เก็บไว้ไป
ไหนดูสิ
ให้แม่เก็บเลย
ไหนดูทอง
เดี๋ยวของเล่นของเล่น
ดูทองก่อน
ของเล่นวันเสาร์ของเล่นวันเสาร์ลูกค่อยเอา
แกะให้ดูก่อน บอกป๊ามาซื้อไม่ทันเพราะว่าไม่ได้ออกจากบ้านเลยนี่นี่อลิสดู
ต่อไปนี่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  เปิดไงวะ
ป๊าดูหน่อยเปิดสิ
เปิดไงวะมา
เปิดสิคะก็เปิดเฉยๆเนี่ย
นี่ลูก
นี่
นี่ใส่นิ้วได้
เดี๋ยวลองดูดิอลิสใส่ได้ไหม
ไม่สน ไม่สนใส่นิ้วสิ
ใส่เอานิ้วกลางนิ้วกลางนิ้วกลางเอาใหญ่หน่อย
นิ้วกลางนิ้วกลาง เย
ระวังหล่นนะ
้
ระวังหล่นระวังหล่นเอ๊ะไหนดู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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย ไหนไหนอลิสท่านี้ท่านี้
อ่ะเดี๋ยว กลัวหล่น โชว์ดิลูกใส่แล้วโชว์ใส่แหวนก่อนใส่แหวนก่อน ใส่แหวนแล้วโชว์นิ้วไหนนิ้วกลางดีกว่า โชว์ดูโชว์อย่างนี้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  มา เดี๋ยวแม่ทำให้แม่ทำไงแม่ทำไงดู ลูกตามทำตามแม่ลูกทำตามแม่ ทำตามแม่ทำงี้อย่างนี้ท่านี้
ไหนไหนดูนิ้วด้วยสิโอ้ไม่เห็นเลย
โชว์นิ้วอย่างนี้ด้วยลูก
เออ
อย่างนี้ด้วยนิ้วด้วย อย่างนี้อย่างนี้ทำนิ้วอย่างนี้ มาโอเคโอเคโอเค
เก็บไว้เก็บไว้
เดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหายลูก หายเดี๋ยวเขาไปใส่